Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.
ครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ สวัสดีครับพี่โคม
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับโอ้โหพบกับเราอีกครั้งแล้วครับผมทุกวันอังคาร
พบกัน ครับรายการเมื่อเขาถอด The Fitting Room ครับ
ใช่ครับผม เวลานี้แบบโอ้เวลาแบบ
วันไหนเอ่ยอังคาร
อังคารครับผม2 ทุ่มถึง3 ทุ่ม 15 เพิ่มขยายเวลาไปนิดนึง
ใช่ เราขยายเวลาเพราะคนชมรายการเราเยอะมากต้องขยาย
มากเลยใช่ต้องขยายนะครับผมเพราะว่าเรามีช่วง
เห็นมีโครงการจะขยายไปอีก2 ชั่วโมงนะ
จริงเหรอจะดีเหรอเดี๋ยวจะ
อืแต่ค่าตัวเท่าเดิม
<laughs> ไม่มีไม่ work ไม่ work
<laughs> เอาไม่ work ใช่ไหม
นะ
เออ
สำหรับเป็นไงบ้างพี่คมเมื่อกี้เห็นไฮไลท์ของเรารายการโอ้โหในแบบของเราเป็นไง
นายแบบหล่อมาก
เรียกว่าแบบว่า
หล่อเข้ม
หล่อเข้มนะแต่คงไม่มีใครเข้มกว่าผมเลย
อืม
<laughs> ผมออกแนวแบบว่าโอเลี้ยงอะ
<laughs> อ่า
นะก็
ยกล้อด้วยป่ะ
ได้ มันยังไงอะท่าโบราณมากนะยกล้อเนี่ย
<laughs> เออโยลา
นะ นั่นแหละมัน
<laughs> เอาแขกเราวันนี้เป็นใคร
เซ็กซี่หล่อเข้มนะ
อ่า
แล้วยังไม่พอ
ได้ข่าวว่าเป็นนายแบบด้วย
เป็นทั้งนักแสดงนายแบบ
โอ้โห
โอ้โหเรียกว่าทั้งเดินแบบถ่ายแบบแสดงหนังนะเท่านี้
อืมกำลังมีชื่อเสียงเลย
ใช่ครับผมนอกเท่านั้นยังพอเขายังมีฉายาว่า
อืม ว่า
คาสโนวา 2012
โอ้โหแสดงต้องเป็นคนเรียบร้อยใช่ไหม
เลอคาสโนวาเนี่ยเลยเรียบร้อยเนาะ
<laughs> เออเป็นคนเรียบร้อย
เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ในช่วง 2012 หรือเปล่าเขาถึงต้องทำตัวแบบเป็นคาสโนวาหน่อยเพราะน้ำจะท่วมแล้ว
ใช่ อ่า อ๋อ
ไหนๆน้ำจะท่วมแล้วกูขอจัดซะหน่อยวะ
<laughs> ทิ้งท้ายเลยใช่ไหม
ทิ้งท้ายอะไรอย่างนี้เขาเลยได้
งั้นเรามาคุยกับเขาดีกว่า
นะเขาชื่ออะไรครับน้องน้องอะไร
ชื่ออะไรเอ่ย <laughs> ชื่ออะไรเอ่ยใช่ไหมอัคร
พี่คมอีกแล้ว ขอเชิญ คุณกิติการครับผมน้องเอ็มครับผมเชิญเลยครับ
กิติการครับน้องเอ็มครับเชิญเลยครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่คมสวัสดีพี่ต้
เชิญนั่งเลย
สวัสดีครับ
อมครับ
ครับ
โอ้โหเรียกว่า น้องจะไป
ครับ
เห็นไหมเรามิกกี้
น้องอยู่น้อง
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
เราเกิด อ๋อ
น้องอยู่ซุ้มมือปืนไหนวะ รู้สึกว่าแบบว่า
<laughs> เมืองเพชรหรือเปล่า
นะหล่อเข้มนะเข้มจริง
อ่าหล่อเข้มเห็นไหม
เอ๊หรือว่าถอดมาแล้วตาแบบจะเหล่ นะ
<laughs> น้องตาบอดหรือเปล่า
ถอดได้ครับถอดได้ครับ
<laughs> อ่ะถอดได้ใช่ไหม
ถอดเลยถอดเลยถอดดูแล้วอ๋อ
อ่ะเห็นไหมเออ
เป็นไงถอด work กว่านะใส่มาแล้วโหกลัวทันทีเลย
เออ ใช่ไหมหน้าดุแต่ถอดมาแล้วหน้าหล่อเลยแต่น้องเขามีเสน่ห์นะ
ใช่ เสน่ห์ตรง
ยิ้มอ่ะยิ้มสิเห็นไหมละลายเลย
ไหน จริงปะ
เอออยากมีแฟนอย่างเงี้ย
แรงว่ะเฮ้ยแต่ฟันน้องสวยมากนะขาวจั๊วเลย
เออ
ไม่รู้ว่าจะขาวหรือเปล่านะก็
เออ
แล้วก็แบบโอ้โหดูนี่
พอบเยอะ
พ็อปเยอะจัดเต็ม
ก็เขาเป็นนักแสดงไงเป็นนายแบบมาด้วยเดินแบบด้วย
นะ นะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่นะแล้วหน้าตาอย่างนี้แบบว่าน้องเขาแบบ
อืม
<laughs> คิ้วหรือปิงขอโทษ
<laughs> น้องเขาเขียนคิ้วมาเหรอ
คิ้วครับคิ้วคิ้วครับ
เออไม่เขาไม่ได้เขียนเลยอ่ะแบบว่าคิ้วแบบว่า
อ๋อน้องเขาไม่ได้เขียนคิ้วแต่สักคิ้วถาวร
แบบต่างมิติ
เออสามมิติ
นะเออนะแล้วก็แบบน้องหน้าตาแบบคมเข้มอย่างเงี้ยเป็นคนจังหวัดไหน
อ่า
อ่าคือเกิดที่จังหวัดอุทัยครับพ่อกับแม่เป็นคนจังหวัดอุทัยครับ
อ๋ออุทัยธานี
อุทัย
ใช่ครับ
อ๋อเลยนครสวรรค์ไปหน่อยเดียวเอง
อ๋อ
ครับ
อืม
ก่อนครับก่อนถึงครับ
เออ
อ๋อก่อนถึงเหรอ
ก่อนถึงครับ
ก่อนถึงแล้ว
อ๋อไม่พี่มาจากเหนือไง
อ๋อมาอ๋อมาจากเหนืออ๋อครับ
อ๋อเริ่มมาจากแหมเร็วเนาะ
เออ
อ๋อ
เร็วเนอะ
แหมแก้ตัวได้เร็วมากเลยนะเอออ๋อเป็นคนอุทัยแต่ว่าทำไม
ครับ
เออ
ถึงพูดว่าเมื่อก่อนไปเกิดเป็นคนอุทัย
คือช่วงที่จบมัธยมก็คือจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ ได้ประมาณ6 ปีนะครับก่อนเข้าวงการ
อื
อ๋อก็คือแหมเหมือนจะย้ายไปไกลเลยเนาะ
ม เออคิดว่าเข้ากรุงเทพใช่ไหม
เอออะไรอย่างงี้แบบ
อยู่ใกล้ๆครับ
ผมอยู่อุทัยครับผมย้ายไปลอสแอนเจลิสอะไรอย่างงี้
เอ
feel นั้นป่ะ
อย้ายไปนครสวรรค์
ย้ายไปนครสวรรค์ข้างๆกันเลย
อ๋อแสดงว่าเรียนจบที่อุทัยนี่ตอนมอะไรเอ่ย
ใช่ มอต้นครับ
อ๋อมต้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อ๋อแล้วจากนั้น
อ่ะ แล้วทำไมถึงต้องย้ายอะครับหรือว่าหนี
คือ
อยากเจอแสง
ธนาคาร หนีธนาคาร
ไม่เขาอยากเจอแสงสีเพราะว่านครสวรรค์จะเจริญกว่าอุทัยใช่ป่ะ
จริงเหรอ
คือมาเรียน
หรือว่าสถานที่เรียนมันมีเยอะกว่า
ออกมาเรียนต่อครับ
อ๋อหรือว่าเพื่อนเยอะด้วย
คืออยากใช้ชีวิตส่วนตัว
อ๋อไม่อยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
คือน้องเขาจะบอกว่าอย่ายุ่งกับกู
<laughs>
เขาจะบอก
ตกลงฉันเชื่อป่ะ
เออประมาณนั้นบอกแล้วไงอะพี่ผมจะย้ายวันนี้มีอะไรไหมเออนะเออก็อ๋อก็แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่อุทัยใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ครับคุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยู่
อ๋อย้ายมาเฉพาะเรา
ใช่ครับ
ไปอยู่ในนครสวรรค์
ครับ
ไม่อยู่กับใครอ่ะ
เป็นโรงเรียนอะไรอะถึงต้องย้ายไปเรียนที่นั่นเลย
เออ
อืมก็มาอยู่กับพี่ครับ
อ๋อ
พี่ชายอยู่ที่นครสวรรค์
อ๋อมีพี่น้องกี่คนครับ
มีพี่น้องสามคนครับ
เออเออ
อ๋อแล้วน้องเอ็มเป็น
เป็นคน
เป็นคนกลางครับคนที่สองครับ
คน อ๋อคนกลางคนโตเป็นพี่ชาย
กลาง
คนโต
คนกลางก็เป็นเอ็ม
ใช่ครับ
และคนสุดท้อง
น้องสาวครับ
อ๋อมีผู้หญิงคนเดียวสวยไหม
ใช่ครับ
แน่ ทำไมพี่คมถามแล้วสนใจเหรอครับ
ไม่สวยไหมอยากหาน้องสาวสวย
อ๋อนะ
อ๋อน้องสาวน้องสาวน่ารักครับ
ๆน่ารักใช่ไหมพี่ชายยังน่ารักเลยเห็นไหม
ครับ
นะเออแล้วเคยเห็นพี่ชายเขาเหรอ
อืม ก็นี่ไงพี่ชายน้องสาว
ไม่พี่คนโตเขาไง
อ๋อน่าจะดีกว่านี้
แรงว่ะ
<laughs> แรง
ไม่น่ะอ๋อก็คือย้ายมาเรียนที่ไหนอะครับผม
เรียนอาชีวะนะครับ
อาชีวะ
สาขาอะไรเอ่ย
เรียนถ่ายภาพครับ
อ๋อถ่ายภาพ
อ๋อ photographic
ใช่ครับ
อ๋อเออ
อืม
แล้วทำไมอะที่นครสวรรค์มันไม่มีอาชีวะเหรอครับ
น้อยคนนะที่จะเรียนด้านนี้เนาะอืมสามารถจะเรียน
เออ
เออ
บัญชีเรียนอะไร
ที่อยู่ไทยก็มีครับมีอาชีวะอยู่แต่ที่นครสวรรค์คือ
เออที่นครเฮ้ยเมื่อกี้ผมถามว่าที่นครสวรรค์ไม่มีอาชีวะ ผมจะถามว่าอุทัยไม่มีเหรอถึงย้ายมาเรียนนครสวรรค์
คือ อาชีวะคือผู้หญิงเยอะครับที่นครสวรรค์ผู้หญิงเยอะมาก
อ๋อนั่นคือวัตถุประสงค์และ
เดี๋ยวพี่ขอดูแว่นนิดหนึ่ง
ปัจจัยหลักของเขานะ
ถ้าพี่ใส่แว่นนี้จะดุไหม
อะ ไม่ดุอะพี่คงพี่ลองใส่ดิครับ
เดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้ก็ได้
ได้ครับ
เนาะ
อืม
ห้ามเอาคืนนะ
ฮะฮะเก็บอย่าเนียนนะครับของน้องเขา
อ๋อ
เอ๊ะอ่านรายการเสร็จแล้วก็
เนียนเลยใช่ไหม
กลับบ้านเฉยเลยอะไรอย่างงี้
ประจำ
เออนะกลับไปเอาที่ห้องด้วยนะ
เออก็ต้องไปเอาที่ห้อง
ถ้าอยากได้นะมีการเล่นแง่นะ
ต้องไปต้อง 2 วันนะถึงจะได้
อ๋อมันต้องนานขนาดนั้นเหรอครับ
ต้องนาน
น้องไม่ต้องอะซื้อใหม่ดีกว่า พี่ว่าคุ้มกว่านะ
คุ้มกว่าใช่ไหมครับ
เออ
ไม่ส่งเสริมกันเลยนะ
ไม่ได้หรอก
เออ
ไม่ได้ก็ต้อง
ฉันก็ต้องได้
อะไร
เอาจีกันกลางอากาศเลยเอาคุยเราคุยกันสนุกสนุกเออ
เออ นะเอาเราคุยกันต่อเออเอาก็คืออยู่นครสวรรค์ปุ๊บด้วยเหตุผลที่หนึ่งเฮ้ยเหตุผลจริงๆเหรอที่บอกว่าเพราะว่าผู้หญิงมันเยอะ มีคนปล่อยข่าวหรือเปล่าว่าผู้หญิงที่นั่นสวย
เออใช
อ่าถ้า
่
คือก่อนที่ผมจะเข้าเรียนเนี่ยครับ คือผมหยุดเรียนไปหนึ่งปีคือเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ
อยากหาประสบการณ์
ติดติดหน่อยคืออยากจะ
มีติดนะ
หาประสบการณ์นะครับอยากทำงานอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อเหรอก็คือ
คือ
ครับ
ไม่ได้เรียนเลยคือจบม .6 จบม
ไม่ได้เรียนเลย
จบมหก
.6
จบมต้นครับจบมต้นม
ก็หยุดเลยหนึ่งเดือน
อ๋อ
ต้น
อ๋อจบมสาม
จบมต้นอ๋อมสาม
มต้นใช่ครับ
มสามเสร็จก็ drop เลยไม่เรียนไม่ทำ
ใช่ครับ
คือเที่ยวเตะอย่างเดียว
หนึ่งปีเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วถามช่วงนี้เที่ยวเตะนี่อะไรยังไงมั่งเอ่ย
ช่วงนี้เหรอครับ
เออลองเล่าประสบการณ์แบบตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะเราจะฟังประสบการณ์ตื่นเต้นของน้องเลยเหรอ
โอ้นั่นแหละอยากรู้ตอนนั้นแหมอายุเท่าไหร่เองในมสามใช่ไหม
ชอบเที่ยวครับ
เป็นเที่ยวเที่ยวแนวไหนแบบไหน
ก็ตามเหมือนเด็ก
เทคดิสโก
ใช่ครั้บเหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับแต่คือจะชอบตรงนี้ว่าสาวๆเยอะครับ
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อตรง
อ๋อ
ชอบตรงนี้
ไหนสาวๆเยอะไปอยู่ที่นั่น
ใช่
นี่แนะนำ
อ๋อแสดงว่าคุณแม่จะตามหาน้องเอ็มนี่ที่ไหนถ้ามีสาวๆคุณสาวเยอะ
ครับ
เออ
<laughs>
น้องเอ็มต้องอยู่ในนั้นใช่ไหม
นะ
ใช่ครับ
พี่โคมเหมือนกันเลยตอนสมัยหนุ่มๆ
ครับ ครับ
เออ
โอ้ยไปอยู่ในวงสาวๆ
เออ
ไปช่วยเขาแต่งหน้า
กระโดด <laughs> ไปช่วยเขาตีขนตาปลอม
เออติดขนตาปลอมมากด้วยอะไรอย่างงี้เออ
เออถักเปียอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่นะน้องเขาแอบเนียนไง
เออ เออแอบเนียน
เออเนียนชอบไง
อ๋อ
เออก็คือแบบหยุดไปเลยหนึ่งปีเต็ม
ครับ ใช่ครับ
พ่อแม่ไม่ว่าอะไรครับ
คือพ่อแม่ก็ คือเหมือนยอมรับ
คือตัดหางปล่อยวัดแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
ครับยอมรับว่าคือยอมรับการตัดสินใจอะครับ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อ
ฝึกไว้ไงน้องเขาฝึกไว้ว่าน้องก็ชอบมีอารมณ์แบบว่าติดติด
อืม ติดติด
ขอสักปีหนึ่งเถอะแม่พ่อขอร้อง
อ่าขอเที่ยวให้
<laughs> ขอเถอะ
ขอเที่ยวให้เต็มที่
เออแล้วผมจะกลับมา
ใช่
อ๋อพอเที่ยวเสร็จเต็มที่เสร็จแล้วก็เออเข้าไป
อะไรอย่างนี้
ครับก็กลับเข้าไปเรียนจนจบ
เรียนที่นครสวรรค์
อื
อ๋ออ๋อ
ม
ครับ
เรียนจบทางด้านถ่ายรูปถ่ายภาพ
อืม
ใช่ครับถ่ายภาพ
เหรอ
อ๋อแล้วที่เรียนมานี่เราได้ตอนทุกวันนี้ได้ใช้ประโยชน์อะไรป่ะ
ได้ เออได้ใช้ประโยชน์
ได้ใช้ประโยชน์ไหม
ถ่ายคลิป
ก็ถ่ายคลิป <laughs> แอบถ่ายอะไรอย่าง
<laughs>
แอบถ่ายอะไร
งี้ใช่ไหมครับ
อ๋อแล้วมีคลิปของตัวเองหรือเปล่า
อย่างนี้
อ๋อ
เออจะขอเหรอ เออ
อันนี้ต้องไว้หลังไมค์นะครับ
อ่าแสดงพูดอย่างนี้แสดงว่ามี
อ๋อเหรอแสดงว่ามีใช่ไหม
ขอบคุณ
อ๋อ <laughs> ขอบคุณแบ่งพี่ด้วย
<laughs> พี่เอาตำไดมาแล้ว <laughs> อ่าโอเค
เออ
เราก็คือได้ใช้ยังไงบ้างครับ
ก็คือ อย่างแรกคือเวลาแบบเพื่อนๆนะครับมีงานอะไรเงี้ยก็
อืมให้เรา
อืม
ให้เราไปถ่ายให้ครับเพราะเราก็
ไปถ่ายรูป แล้ว
อืม
พอมีพื้นฐานอยู่บ้างครับ
อ๋อแล้วมันก็มีผลประโยชน์ไอ้ยมีประโยชน์กับตัวเราด้วยหรือเปล่าเวลาเราสมมติว่าเราเป็นนายแบบถ่ายรูปเราก็ต้องรู้มุมกล้องของเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออเออเอออันนี้ใช่ไหม
เออ
คือบางทีอะมุมกล้องมันก็มันใช่
เพราะหน้าแต่ละคนมุมกล้องนี้ถ่ายแล้วดูดีอะไรอย่างนี้ไง
ใช่
ใช่ทุกคนเราจะมีมุมไงครับ
ใช่ครับ
อ่า
มุมของตัวเองที่ดูดีใช่ไหมเอียงซ้ายเอียงขวายืนตรงนี้มอง
เอียงซ้ายเอียงขวานั่งตรงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
ต่ำมองบน
อืมใช่แต่คุณ
เออนี้
แสง
ต้อมนี่มุมกล้องเขาด้านหลังต้องถ่ายด้านหลัง <laughs> ดี
เอาด้านหลังดูดีโอ
<laughs> ข้างหลังเท่านั้นดี
ทำด้านหลัง
้ด้านหลังดูดีมาก
มาก อย่าหันหน้ามาขอบคุณนะ แหมเอากันซะใหญ่เลยนะอ๋อก็คือมาเป็นประโยชน์ด้วยตรงที่ว่าได้เปรียบเขาไงคือ
ใช่ครับ
เออเรารู้มุมกล้องไง
ถ้าคนที่ไม่ได้เรียนมาหรือไม่ได้ผ่านมีความรู้ประสบการณ์เรื่องกล้องเรื่องการจัดแสงการจัดอะไรเนี่ยเขาก็จะยืนไปแบบเรื่อยๆไปเปื่อยไงคืออย่างผมก็ไปยืนว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงหันไปซ้ายหันขวา
อ่ะเขาบอกให้ยืนก็ยืนอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ไหม
เออใช่ก็ต้องคอยให้ ตากล้องบอกตลอดอืมนี่ไม่ต้อง
ใช่แสดงว่าเรียนด้านถ่ายรูปมาตั้งแต่3 ปี